สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพลโมโตโร่นะครับ
ครับ
และผมได้รับเกียรติจากนี่เลยครับเฮียเบนซ์ดีเจริญยนต์หรือที่เรารับทราบกันดีว่าคุณเบนซ์จาก dbigbike นะครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ผมกับคุณเบนซ์อ่ะก็ได้รับเชิญจากทาง
ใช่
Triumph เนาะมา test รถใหม่ก็คือตัว Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เอส แต่ว่าจริงๆอ่ะผมอ่ะแอบเจอคุณเบนซ์เขาตั้งแต่เมื่อวันก่อนอ่ะคือจำรถแกได้เลย Audi RS4 ก็เลยบีบแตรทักแกบนอะไรนะแถวอยุธยามั้งเนาะเออ
ใช่แถวใช่
ใช่แล้วก็มาเจอกันอีกทีก็เลยว่าแบบเฮ้ยเป็นโอกาสอันดีครับว่าแบบรถหล่อๆสมรรถนะสูงแบบนี้ แล้วคุณเบนซ์เองครับเป็นคนที่ใช้รถแบบจริงจังเลยนะ คือใช้เป็น everyday use เนาะทั้ง
ใช้
เดินทางไกลใช่ไหมฮะ
เดินทางไกลเดินทางใกล้ใช้ทุกวันไปทำงานแล้วก็มาสนามช้างล่าสุดเนี่ยก็อยู่ในช้างนี่แหละ
ลง ล่าสุด ใช่ใช่
วิ่งจนพัง
ไอ้ที่เบรกพังคลิปนั้นผมก็ดูอยู่นะโอ้โหใช้แบบจริงจังเลยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาให้คุณเบนซ์นะครับ แนะนำรถหน่อยว่าแบบโอ้โหเป็นยังไงบ้างคันนี้แล้วทำไปแบบจัดเต็มมากขนาดไหนครับผม
<laughs> รถตอนเนี้ย ผมว่า ทำทุกส่วน คือรถเดิมจริงๆรถมันเดิมมันขับดีนะครับแต่มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ไม่รู้ว่าด้วยความผมมีความละเอียดสูงหรือว่าโรคจิตสูงว่าแบบมันยังอันนี้อีกนิดนึงนะอ่ะถ้าอันนี้อีกนิดนึงเราต้องปรับอันนี้เราต้องเปลี่ยนอันนี้เราต้องทำอย่างนี้เราต้องจูนอันนี้มันเลยก็เลยอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยกลายเป็นเนี่ย
อืม อืมอืมอืม อืม
ท่อกองกล่องล้อโช้คครบ
อ่าอันนี้ก็คือเป็นจุดที่ลงตัวสุดแล้วไหมครับหรือว่า
ก็ตอนนี้ลงตัวสุดละแล้วก็บวกกับว่าตอนนี้ภรรยาผมอะเขาเพิ่งตั้งครรภ์
อ่าใช่ใช่
ไม่ก็ไม่ได้หกเดือนละ character รถเดิมอะค่อนข้างแข็งผมว่าเขา อาร์ แอนด์ ดี บนออโตบานที่ถนนเขาเรียบมาก
อืม ใช่มันไม่เหมือนกับประเทศไทยเราเนาะ
คือ RS4 ถามว่าขับดีไหมมันจะมีรถมันจะเป็นรถสอง character ครับ คำว่าสอง character คืออะไรถ้าคุณวิ่งบนถนนลาดยางอันนี้คุยที่รถเดิมนะมันจะเป็นรถที่วิ่งดีมาก แต่ถ้าคุณวิ่งบนถนนคอนกรีตเมื่อไหร่
อืม
มันจะกลายเป็นรถที่ อะเอียงวะเอียงวะเพราะว่า
ใช่มันจะแบบปุ๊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 บไปเลยอะไรอย่างนี้
ผมว่าโช้คเขาว่า อาร์ แอนด์ ดี บนถนนที่มันดีมาก คือถนนบ้านเรามันอ้าวเราก็รู้กันอยู่ถนนบ้านเราคือมันแย่มากอ่ะมันก็จะเกิดอาการผมก็เลยต้องเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรก็ ตอนนี้จะปรับโช้คให้นุ่มสุดเลย
อ๋อใช่เพราะอันนี้มันเป็นเป็นแบบปรับสัตว์อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมก็เลยขัดให้มันนุ่มไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ภรรยาคุณเบนก็อย่างที่บอกเนาะแล้วเดี๋ยวพอข้อเสร็จอยากกลับมาเป็นพ่อบ้านสายซิ่งก็ค่อยปรับให้มันแบบอ่า
แล้วก็ปรับกิ๊กกิ๊กปรับ strut ปรับอะไรพวกนี้เพราะว่ามันเป็น fully adjust อยู่แล้วตัวนี้
ใช่ ครับ ก็ตอนนี้ก็คือยังไงบ้างนะครับคือใส่กรองใช่ไหมครับมีกรองของ บี เอ็มซี
กองกองใส่ บี เอ็ม ซี
อืม
คือรถตอนรถเดิมออกมาถ้าเกิดถ้าเกิดพี่พลเคยขับอ่ะคันเร่งมันจะเหนียวนิดนึง
อ่าใช่มันเหมือนมันจะหนืดๆหน่อย
มันจะหนืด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 
ครับผม
step แรกเปลี่ยนกอง flow rate มันมาดีขึ้น
อืมอากาศเข้ามากขึ้น
อ่าแต่พอ matching ผมก็เลยเปลี่ยนท่อต่อแต่ท่อเนี่ยบอกตรงๆ
ท่อ ลองเดินไปดูท่อกันไหมฮะ สักนิดหนึ่ง
คือคนส่วนใหญ่อะเปลี่ยนท่อเพราะว่าอยากให้เสียงมันเพราะ แต่ผมอ่ะเป็นคนที่เปลี่ยนท่อเพราะใช่เสียงเพราะเป็นเป็นสิ่งที่ลอง
เป็นปัจจัยหนึ่งอืม
แต่ใน Audi RS4 ถ้าเกิดใครมีใครเคยได้ขับนะครับ คือท่อเดิมอ่ะมันจะมีวาล์วมันจะมีวาล์วปิดกับเปิด
อืม
อันนี้พูดถึงท่อเดิม <coughs> ซึ่งตัวนี้ก็มีเปิดกับปิดเหมือนกัน แต่ปัญหาของท่อเดิมเลยคือ จังหวะเปิดวาล์วหรือว่าเร่งเร่งรอบสูง มันจะมีอาการโดรนคำว่าการโดรนคืออะไรเบาะจะสั่นคอนโซลจะสั่นเหมือนมีโดรนบินอยู่ข้างอันนี้คือท่อเดิมแล้วมันอั้น
อืมสั่น อ๋อใช่
แต่พอเปลี่ยนตอนเนี้ย ตอนแรกคิดว่าน่าจะโดนหนักเพราะเสียงมันลั่นมาก แต่ไปไปมาอาการโดนคือไม่มีเลย คือตัวนี้เขาเมืองนอกเขาขึ้นใช่ตัวนี้ผมใส่ของ
อืม คือนิ่ง smooth กว่าครับ
Milltek เขาเขาขึ้นชื่อว่า เสียงมันเพราะที่สุดในเครื่องบล็อกนี้ละแล้วก็ไม่มีอาการโดน
ใช่ก็เดี๋ยวคลิปเสียงเดี๋ยวเราอัดบันทึกไว้ไปแล้วเดี๋ยวให้ไปกดรับฟังกันอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของท่อแล้วก็กรองไปแล้วนะครับแล้วมีการแบบอัปเกรดจูน stage ระดับ ไหนกับเครื่องยนต์
Stage stage หนึ่ง
stage หนึ่งเบื้องต้น
จากเดิมตอนเนี้ย <coughs> เดิมรอบแรกอ่ะสี่ร้อยห้าสิบม้า
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เป็นห้าร้อยสิบม้า
อืมก็ขึ้นมา
ผมไม่เหมือนเหมือนโจทย์เดิมเลยผมไม่ได้ต้องการแรงนะผมถ้าบนถนนนะผมเป็นคนที่ขับรถไม่เร็วโดยเฉพาะตอนนี้แฟนผมท้องอยู่อ่ะเป็นคนแต่มันจะมีอย่างที่บอกอ่ะมันจะมีอาการที่ออกออกตัวแล้วมันหนืด
อ่าครับ ใช่ใช่ อืม
นึกภาพไหมคันเร่งหนืด
ใช่ใช่บางจังหวะ
พอเรา พอเราปรับ stage หนึ่งปุ๊บอะท่อกองกล่องคันเร่งมันเบาขึ้นมันทำให้เราขับสบายขึ้นและประหยัดน้ำมันขึ้นด้วย
อืม
แต่ในทางกลับกันถ้าเหยียบก็กินขึ้นเพราะมันแรงขึ้นแต่ถ้าเราขับชิวๆมันจะประหยัดขึ้น
ถูกต้อง ใช่
คันนี้ผมวิ่งกรุงเทพนะครับแปดถึงสิบโลลิตรในเมือง
ในเมืองอืม
แต่เนี่ยถ้ามาบุรีรัมย์เนี่ยถ้าถ้าผมมาคนเดียวอ่ะแปดโลลิตร
อ่าเพราะเหยียบเนาะ
แต่ถ้าเกิดมีคนแต่ถ้ามีคนนั่งมาด้วยอ่ะสิบสองโลลิตร
สิบสองโลลิตรนี่ใช้ความเร็วสักเท่าไหร่อะพอบอกตามกฎหมายกำหนดทั่วไป
ก็เกินนิดหน่อย
ก็เกินนิดหน่อยโอ้ก็ถือว่าประหยัด
เกินนิด <laughs> เกินนิดหน่อย
ประหยัดประหยัดใช้ได้เลยนะ
ก็กรุงเทพบุรีกรุงเทพกรุงเทพบุรีรัมย์ผมวิ่งตอนนั้นสี่ชั่วโมงไม่ถึงดี
ห้าร้อยม้าห้าร้อยสิบม้า โอ้คือก็แหมรถ
สิบสิบโลลิตรนะตอนนั้นที่วิ่งคือแบบไม่ได้เบรกหนักแต่เป็นคนที่ผมเป็นคนที่ชอบขับรถไหลๆผมถึงชอบสไตล์รถที่มันแบบไม่ใช่แบบเออเบรกแล้วเปิดคันเร่งต่อแล้วหนืดมันต้องฟืดฟืดใช่
ต้อง อืมใช่ใช่ มันต้องต่อเนื่องอะแบบพอเราสมมติเรายกแล้วเราเติมต่อได้อย่างเงี้ยมันจะ
เติมต่อแล้วมันไปเลย
จังหวะมันจะไม่หน่วง
คือไม่ต้องขนาดว่าต้องปั่น
อืม
boost อะไรมาขนาดนั้น
ใช่
ผมไม่ได้เป็นคนที่แบบเหยียบคันเร่งจน boost ป๊าดมาขนาดนั้นเป็นคนค่อยๆเติมแต่มันมาเรื่อยๆใช่
ค่อยๆเติมอ่าให้มันแบบว่า smooth ขึ้นเรื่อยๆ นี่ครับก็โจทย์ของคุณเบนก็ประมาณใช้งาน everyday use แต่ก็คือต้องเรียกว่าขับได้สนุกด้วยเนาะขึ้นมา หกสิบ ม้ากับการทำ stage หนึ่งก็คือพวกกรองท่อก็ถือว่ามีมีแผนจะทำ stage ต่อไปหรืออะไรยังไง
ผมว่าคือเราไม่ได้เน้นแรง
option อืม
ผมว่า step เนี้ยกำลังดีเพราะว่าอะไรเรา
กำลังดี
daily use stage stage ต่อไปคือการเอา catalytic ออกหรือว่าเปลี่ยน cat ที่มัน flow rate ดีขึ้นแต่ผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันจะไม่ดี
อ๋อ เป็น cat ใช่มันมันจะไม่ไม่เป็นมิตรมลพิษ
อืมคือคือไอเราเล่นรถมาเยอะรถแรงๆมันต้องแบบเรายืนหลังรถอะคุยกันไม่ได้แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าสตาร์ทรถเปิดวาล์วนะไม่ได้กลิ่นไอเสียแม้แต่นิดเดียวเลย
อืมเข้าใจ อืม
อันนี้คือโจทย์ที่ด้วยความที่เราใช้ทุกวัน แล้วก็แฟนผมยิ่งกำลังท้องเลยกลิ่นนิดเดียวผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้นะ
ใช่ใช่สำคัญมากครับ
ก็เลยอันเนี้ย step เนี้ยผมว่ากำลังดีเพราะว่าแรงกว่านี้เราใช้ไม่หมดละ แล้วผมอะคันอะครั้งล่าสุดที่เอาคันนี้มาก็วิ่งในช้าง รถเดิมๆเนี่ย step เนี้ยแต่ตอนนั้นโช้คยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
อ๋อตอนนั้นยังยังเป็นโช้คเดิมเหรอครับ ตอน
โช้คเดิมแต่ใส่สปริงโหลด
อ๋อใส่สปริงโหลดเฉย
ใช่ วิ่งใน track สองจุดสี่ กิโลลิตรจากสิบสองโลลิตร
ๆ
น้ำมันเต็มถังวิ่งได้ร้อยโลหมด
ตอนนั้นวิ่งไปประมาณสักกี่รอบครับที่เห็นคุยกันว่าจะจะกดให้ลงต่ำกว่าสองนาทีใช่ไหม
คือรถเดิมอ่ะผมว่า
ดันไป
<coughs> แต่มีอย่างหนึ่งคือรถเดิมลง track ไม่ได้ผมบอกเลย วันนั้นผมยางเดิมเปลี่ยนแค่โช้คสปริงแตกเดียวแล้วก็เนี่ยท่อกองกล่องแค่เนี้ย เวลาเวลาตอนนั้นวิ่งได้ประมาณสองนาที
สองนาที
สองสองศูนย์สอง
โอ้สองต้นๆเลยนะก็เวลา
ถามว่าโอเคคุยกับคำว่ารถรถบ้านห้าประตูหนักเกือบสองตันนะ
ใช่
ก็ถือว่าเวลาโอเคแต่ถ้าเป็นพวกรถแข่งจริงหรือทำกันได้ผมว่าเวลาลงได้มากกว่านี้
คือตอนนั้นเดี๋ยวนะครับคือคือเป็นยางตัวนี้ไหมฮะ
ยางติดรถนี่เลย
อ๋อไอยางตัวนี้เลยคู่นี้เลย
ใช่ ยางตัวนี้เลย
อ๋อ เออลืมลืมไปงั้นอยากให้คุณเบนซ์แนะนำโอ้ล้อตัวนี้หน่อยสวยมากเลยที่ที่คุณเบนซ์บอกครับว่าเป็น
ตัวนี้จะเป็นล้อล้อล้อที่ผมสั่งตัดครับ
อืม
ล้อเนี่ยก็ตัดมามีเหตุผลเหมือนกัน
จัด
คือเราไม่ได้ว่าเราสวยโอเคสวยด้วยมันสวยแหละคือล้อเดิมผมไม่ชอบตรงว่าล้อเดิมมันเป็นสไตล์ล้อเงา
ใช่ใช่มันไม่สวยอะเออ
บางคนบอกบางคนบอกว่าสวยนะแต่ผมบอกตรงผมล้อโคตรคิดโคตรน่าเกลียดเลย
ผมผมผมรู้สึกว่าในรถเยอรมันนะสำหรับผมเองนะ ล้อเดิมของ Audi อ่ะขี้เหร่สุดเลย
ใช่
เบนซ์กับ บี เอ็ม ผมว่าถ้าถ้าเป็นตระกูล M หรือตระกูล เอ็ม จี เขาจะสวยหน่อย
ก่อนก่อนหน้านี้ผมใช้
อืม
สามสามศูนย์ อี เห็นล้อเดิมก็ไม่รู้สึกว่าขัดตาก็ใช้ล้อเดิมมาได้ไม่ไม่รู้สึกว่าแบบคันแต่ครั้งนี้ผมเห็นล้อเดิมแล้วผมหงุดหงิดมาก
อ้าว ครับ ใช่ใช่
คือหนึ่งมันเป็นล้อเงาสองล้อมันอมเข้าไปในซุ้ม
อ๋ออ๋อใช่ใช่
สไตล์รถบ้านใช่ไหมครับแต่พอเราสั่งตัดเราตัดออฟเซ็ตที่มันพอดี คือล้อชุดเนี้ยใส่
อืม
เอ สี่ ก็ไม่ได้ ใส่รุ่นอื่นไม่ได้เลย เพราะว่ามันสั่งตัดมาพอดีโหลดเต้เท่าไหร่ก็ไม่ติด
อืม
แล้วแล้วแล้วล้อตัวเนี้ยคือ
เยี่ยมเลย
ตัวล้ออย่างเดียวหนักประมาณเจ็ด
แล้ว
เจ็ดถึงแปดโลเอง เจ็ดถึงแปดกิโลมันเบากว่า
โอ้ก็คือไล่เบาลงไปอีกอ่ะ
คือล้อเดิมมันก็เบานะ ล้อเดิมมันเบาแต่ตัวนี้มันเบาคือมันเป็นล้อฟอสมันเบาลงไปอีก
อืมครับ
ข้อดีของล้อเบาคือวิ่งช่วงล่างมันก็จะ นุ่มขึ้นแปลกนะ ตอนผมเปลี่ยนเปลี่ยนโช้คอะก็รู้สึกว่านุ่มขึ้นแต่พอเปลี่ยนล้ออะ นุ่มขึ้นอีก
อืม
เพราะว่านึกว่าล้อล้อมันเบาแล้วก็ฐานล้อออฟเซ็ตมันออกมาเยอะขึ้น
อ่าใช่มันออกมาอีก
ฐานล้อมันห่างขึ้น
มันทำให้มันมีจุดรับแรงอะไรพวกเนี้ยเนาะมาก
อ่าใช่ มันลดแรงกระทำทำให้รถมันนุ่มขึ้นแต่หนึบหนึบกว่าเดิมแต่นุ่มขึ้นเพราะว่าฐานล้อมันออกมา
อย่างตัวเนี้ยสีนี่คือมันเขาเรียกว่าสีโทนอะไรยังไงครับคุณเบนซ์พอ
ไอเนี้ยเป็นล้อของ เอช อาร์ อี ครับรถล้ออเมริกามันเป็นสี finishing พิเศษที่มีที่ผมเคยเห็นเฉพาะ เอช อาร์ อี เท่านั้นเลยคือบอกตามตรงผมไปตอนก่อนจะเปลี่ยนอ่ะ ผมแค่อยากได้ล้อที่มันเบาขึ้นแค่นั้นเอง
โจทย์แค่นั้น
แต่สุดท้ายแล้วพอมาดูสีเนี่ยส่วนตัวชอบสีนี้ที่สุดเพราะว่าผมรู้เลยผมไม่ได้เป็นสไตล์ที่ว่าซื้อรถมาขัดแล้วก็จอดโชว์เราซื้อรถมาใช้งานสังเกตเนี่ยนี่มอมมากเลยนะ แต่มันก็ดู คือด้วยสีมันจะเป็นสไตล์แบบเรโทรแบบ
ใช่มันมันออกด้านๆด้วยหน่อยเนาะ
อ่ามันอมฝุ่น แต่มันก็ยังรู้สึกว่าไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ยจะโชว์แล้วเราต้องไปขัดอ่า
ใช่ ไม่ต้องแบบดูแลเงา
ไม่ต้องเงาอะไรมาก
มากขนาดนั้น
มันเป็น finishing พิเศษนะครับสีมันจะแบบเหลือบไปเหลือบมา
ใช่ครับ ใช่ผมมองแล้วมันออกเป็นบลอนด์ทองแดงแต่ก็ไม่ไม่เชิงเนาะมันยังมีเหลือบๆโทนอื่นอยู่ก็เลยแบบเออเป็นล้อที่แปลกตามากแล้วก็ลายก้านเขามัน
อมม่วงม่วง อ่า อมใช่ มันวิ
จะว่าวายก็ก็แปลกๆเนาะ
มันวิจิตรนะครับผมจะเรียกว่ามันดูแล้ววิจิตรมาก
ใช่ครับ ไม่ซ้ำใครอย่างนี้ดีกว่า
ไม่สับคือใครเห็นรู้คือทุกเนี่ยขับต้องขับเรียบร้อยนะ เพราะว่าเขาเห็นล้อเนี่ยรู้เลย
<laughs>
เพราะว่าชุดเนี้ยมีมีชุดเดียวในประเทศไทย
อืมอาจจะในโลกเลยไหมฮะ
เอาไม่ถึงกันในโลกครับ
อ๋อไม่อ๋อในไทย
อันนี้คือชุดชุดเดียวในไทย
แล้วเรื่องตอนนี้เอ่อโช้คอะครับผมตอนนี้คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเป็นของตัวไหนยังไงบ้างครับ
เป็นเค ดับเบิลยู วี สี่ ครับ
เค ดับเบิลยู อ๋อเป็นตัว วี สี่
เป็น วี สี่
เตี้ยลง
คือตอนแรกอะผมมองโจทย์ไว้จะเปลี่ยน วี สาม แต่ผมกลัว วี สาม มันสู้โช้คเดิมไม่ได้ คือต้องยอมรับแหละโช้คเดิมอะรถเดิมอะเป็นรถเดิมมันรถมันดีมากเลยนะ
อ๋ออ่า มันโอเคอยู่แล้ว
มันมีปัญหาเรื่องถนนคอนกรีตอย่างเดียวเอง แต่พอผมรู้สึกว่าเปลี่ยน วี สี่ ด้วยความที่ วี สี่ อะมันเป็น two way valve แบบสองทางอะครับ
อ่าอ่านึกออก
ทำให้มันจะสามารถปรับปรับระยะ compress ของทั้ง low speed กับ high speed
แยกได้
ไม่ไม่ไม่ใช่คำว่า low speed high speed คือไม่ใช่ low speed เราขับช้า high speed คือขับเร็วนะครับ ตกหลุมเร็วกับตกหลุมช้านึกไหมครับสไตล์รถแข่งอ่ะ เราต้องปรับแข็ง จังหวะที่เราวิ่งบนคลื่นถนน เรารถมันต้องหยุดหยุดการเต้นของสปริงอยู่ แต่จังหวะที่เราปาดเข้า apex ที่มันดึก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 อ่ะ
อืมครับที่ปีน
อ่าถ้าเราเซตแข็งเกินไปมันก็จะดีดรถออกมา
อืม
อันนี้มันสามารถปรับได้ว่าถ้าถนนถนนทางเรียบ ให้มันแข็ง แต่สมมุติถ้าเกิดเราไปเจอ bump บน apex อ่ะเซตให้มันนุ่มในช่วงนั้นได้ คือวาล์วจังหวะที่มันกระแทกเร็วปุ๊บอะมันจะมันจะเปิดไปอีกวาล์วตัวหนึ่งเราทำให้เราสามารถปรับได้เลยว่า
อืม ใช่
อยากได้ low speed ที่ซับขึ้นถนนได้เท่าไหร่ หรือจะตกหลุมแรงๆ หรือว่าวิ่งเข้า apex อ่ะจะนุ่มหรือแข็งยังไง
อืมเยี่ยมเลย
นึกภาพไหมปกติโช้คอ่ะมันจะมีค่า range อย่างนี้ เราขยับมาทางนี้มันก็จะไปทั้งตัว อ่อนมันก็จะอ่อนมาทั้งตัว แต่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนสองค่า มันจะเป็นมันจะปรับอย่างนี้ได้ นุ่มขึ้นเยอะ
นุ่มขึ้น
คนท้องนั่งได้ แต่ก็ยังได้ character ที่สปอร์ตคม
อ่าการันตี แล้วอันนี้เทียบกับตัวก่อนหน้าที่ใส่แค่สปริงโหลดครับเตี้ยลงกว่าเดิมอะไรยังไงไหมฮะ
ตอนใส่สปริงโหลดเตี้ยกว่านี้
อ๋อเตี้ยกว่านี้อีกใช่ไหม
แต่แต่ตอนใส่
อันนี้ขออนุญาตนะฮะ <coughs> ยังเอ้ยนิ้วผมนิ้วหนึ่งยังยังได้อยู่นะยังยังเหลืออยู่นะโอเค
แต่แต่ตอนใส่สปริงโหลดนะครับโช้คเดิมสปริงโหลดด้วยความที่รถอ่ะมันไม่ใช่รถสปอร์ต
ครับ
มันคือรถขนของรถพ่อบ้านเราพับเบาะเราจะขนผมไปผมเคยไปขนเฟอร์นิเจอร์อีเกียด้วยรถคันนี้ไปขนมาแล้ว
อืม อ่าใช่
มันทำให้รถโช้คเดิมถ้าสังเกตดีๆท้ายมันจะยก
อ่าใช่เพราะ
ถ้าเป็นอาร์ เอส ห้า หน้าหลังมันจะพอดี หลังจะสูงกว่าหน้านิดเดียว แต่ถ้าเกิดเป็น อาร์ เอส สี่ เราจะเห็นแบบชัดเจนเลยว่ามันมันจะสูงขึ้น
มันจะขึ้นมาเพราะมันเป็นทรง
มัน
Avant ด้วยนะฮะอืม
ใช่เผื่อเราบรรทุกของหรือคนนั่ง พอเรามีคนนั่งปุ๊บมันจะลงมาพอดี แต่ถ้ารถไม่มีคนนั่งมันจะโด่งโด่งขึ้นมาเลย แต่นี่คือผมจะเซตให้มันหน้าหลังมันเท่ากัน
อืม
หลังถ้าดูดีๆมันจะสูงกว่าหน้าประมาณครึ่งเซน
เดี๋ยวฮะต้องต้อง
ต้องสังเกตดีๆ
ต้องสังเกตดีๆด้วยนะ
สังเกตดีๆ
แล้วเราก็ไม่ได้มองแบบว่าเต็มมิติรถ
แต่แต่ตอนแรกตอนที่ผมใส่สปริงโหลดหรือโช้คเดิมอะท้ายมันจะยกเลย เผื่อโหลดแต่ด้วยความที่พอมันเป็นโช้คแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเผื่อโหลดหลังมากคือไม่ต้องเผื่อมันเขาเรียกว่าต่อให้มันนั่งเต็มขนของโช้คหลังก็จะไม่ยวบ พอโช้คโช้คเดิมมัน firm มากไอ้โช้คโช้คแต่งตัวนี้มัน firm มาก
อืมเยี่ยมเลยครับนอกนั้นรายละเอียดก็พื้นฐานก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วเอออยากจะถามถึงนี่นะฮะ <laughs> ไอเรื่องของหลังคา panoramic เป็นไงบ้างครับ
เอาตรง
ร้อนไหม
ไม่เคยได้เปิดเลย
อ๋อไม่เคยได้เปิด
เพิ่งเปิดล่าสุดเมื่อไหร่นะครับเมื่อวานไปเขาใหญ่มา
อ๋อรับลมเพราะว่าที่เขาใหญ่อากาศกลางคืนมันดี
กลางคืนอากาศโคตรดีเลยผมเพิ่งได้เปิดวันนั้นอะแต่ปกติผมปิดตลอด แต่มันเป็นผ้าบางๆนะแต่ก็ไม่รู้สึกว่าร้อนแต่นี่ผมพูดได้ผมติดผมติดฟิล์มตัว
อาติดฟิล์มทับอีกทีหนึ่ง
ผมจะติดฟิล์มถ้าเนี่ยเบอร์มันจะเทียบกับเบอร์เป็นเป็นฟิล์มเซรามิกแต่เป็นเบอร์แปดสิบ
อ๋ออันนี้คือแปดสิบรอบคันเลยนะ
ใช่แต่พอเซรามิกมันจะดูข้างในมันจะสว่างแต่ข้างเนี่ยเรามองข้างในเราจะมองไม่เห็น
ข้างในมันจะสว่าง ใช่ใช่มองไม่เห็นแต่บานหน้านี่นี่ลงมาเหลือหกสิบนะ
เทียบเท่าประมาณหกสิบครับ
อ่าหกสิบรอบคันแปดสิบ
ใช่ข้างบนนี้ก็แปดข้างบนนี้ก็แปดสิบ
แปดสิบอืมคุ้มไปเลย
มันก็ซับร้อนได้พอเพราะมันเป็นฟิล์มเซรามิกด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องต้องประมาณนี้นะเน้นเรียกว่าภายนอกดำแบบเป็นเขาเรียกว่า privacy ส่วนตัวหน่อยแต่วิสัยทัศน์กลางคืนมันก็ต้องยังต้องขับดีอยู่
อ่าใช่แต่ถ้ากลางคืนก็ต้องหยีๆตานิดนึงจะบอกว่ามันก็มองเคลียร์นะเพราะฟิล์มเซรามิกมองเคลียร์กว่าฟิล์มปกติแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องหยีนิดนึง
อืม อ่าต้องนิดนึงเพราะเบอร์ผมว่ามันเป็นที่เบอร์ด้วยแหละมัน
อ่าใช่ใช่เพราะว่าผมเลือกเบอร์เบอร์ที่ค่อนข้างเข้ม
แปดสิบเลย ใช่ครับ
แต่เราก็ได้ความส่วนตัวอะไรพวกนี้ไงครับ
แล้วเอ่อส่วนเรื่องของสีอันนี้เท่าที่สังเกตคืออันนี้อันนี้ wrap wrap มาด้วยไหม
ผมผม wrap wrap ใสด้วย
ครับ อ๋ออันนี้คือ wrap ใสใช่ไหมครับ
เป็นฟิล์มเป็นฟิล์มใส wrap อีกทีหนึ่ง
อืม
คือด้วยโจทย์เหมือนเดิมอ่ะเราซื้อมาใช้งาน
ใช้งานคือเราขี้เกียจดูแลเยอะ
ผมไม่ได้เป็นอารมณ์ขี้เกียจไปนั่งแบบโหต้องไป ดี detailing ให้แบบโหต้องมานั่งขัดสีตั้งไรเราติดฟิล์มโชคดีที่ว่าพี่ชายลูกพี่ลูกน้องผมอ่ะเขาเปิดร้านฟิล์ม
อืม โอ้
เขาผมก็ถึงเวลาปุ๊บผมก็อ่ะให้เขาเปลี่ยนใหม่เลย
จัดการเลยทีเดียว
อ่าแต่ฟิล์มตัวนี้มันดีนะมันเป็นฟิล์มรุ่นใหม่ที่มันถ้ามันเจอความร้อนมันจะเคียวตัวมันเองได้สมมติถ้าเราเรา
อ๋อถ้าแบบมีรอยขีดข่วน
สมมติถ้าเกิดเอาพวกแปรงคือรอยไม่ไม่ลึกนะถ้ากดเดินกุญแจขาดอ่ะก็คือขาด
อ่าใช่
แต่สมมติเราขนแมวเนี่ยเล็กๆน้อยๆอ่ะเอาไดร้อนมาเป่ามันมันมันเหมือนมันเหมือน
เหมือนมันคืนตัว
มันคืนตัวใช่ผมก็ไม่รู้มันมันเป็นเทคโนโลยีอะไรนะก็แปลกดีแต่มันก็จะดูอิ่มๆหน่อย
อ่า อืม
แต่ข้อดีคือนึกภาพเวลาเราล้างรถอะถ้ารถเคลือบฝุ่นอย่างเงี้ยเราต้องล้างฝุ่นให้สะอาด
ใช่ใช่ใช่
เช็ดให้แห้ง
นั่นแหละคือปัญหาที่ผมเจอ
เราถึงจะเช็ดได้แต่พอเป็นอย่างเงี้ย ผมเอาผ้ามาถึงลูบเลยทั้งคันใหม่เลยเพราะว่ามันไม่โดนสีจริงไง
ไม่ใช่มันไม่โดนสีจริงไม่ต้องไม่ต้องไปแบบกังวลมากเราเน้นใช้งาน
ผม wrap ทั้งคันเลย ใช่ สะเก็ดหินอะไรก็โดนได้เต็มที่เลย มีอันนี้เดียวที่เนี่ยมีชิ้นนี้ชิ้นเดียวกระจกเดียวที่เนี่ยวิ่งต่างจังหวัดบ่อยจะมีรอยสะเก็ดหินหน่อยทำอะไรไม่ได้
อืมใช่ใช่บางทีสิบล้อเนาะมาเราก็เป็น
อ่าแต่ก็เล็กๆน้อยๆมันก็นิดหน่อยมันก็ไม่ได้
ปกติ อืมก็ ดีครับ เป็นรถที่เรียกว่าไงนะ ผมว่าสวยงามลงตัวเนาะแล้วก็เป็น everyday use ของจริงลง track ก็ได้
วิ่งต่างจังหวัดผมแบบ <laughs> ใช้คุ้มอ่ะผมผมกล้าพูดเลยคันนี้เป็น
ใช่ใช่ใช่
รถ RS สี่ ที่ลงสนามช้างและทำเวลาได้เร็วที่สุดเพราะว่าอะไรไม่มีใครบ้า
เออ
RS สี่ มาลงช้าง
<laughs> โอ้ไม่คุณเบนซ์ฝีมือระดับนี้แล้ว
<laughs> ผมเป็นคันแรกและเป็นคันเดียวเลย
ไม่ธรรมดาถ้าขับเป็นพวกลัมโบขับฮุราคานี้โอ้โหเวลานี่น่าจะยิ่งสวย
ไม่
ดีดีครับ อันนี้เราอยากจะถามนิดนึงเนาะเผื่อแบบสมมติคนอยากแต่งโอ้โหนี่ step ขนาดนี้นี่คุณเบนซ์ หมดงบประมาณไปเท่าไหร่ครับเนี่ยเพราะรู้สึกราคารถเปล่ามันมันห้าแปดเก้าป่ะครับใช่ไหม
ห้าแปดเก้าใช่
อ่าฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะมันห้าแปดเก้าที่ทำ
ผมไม่ไม่ไม่กล้าไม่กล้าไล่ของแต่งให้ฟังเลยไม่มีใครรู้เพราะเราค่อยๆหยอดกระปุก
ไม่กล้าเออไม่กล้าไล่เลยนะผม เออใช่ใช่ใช่ผมผมผมเข้าใจคนแต่งรถนะ
แต่แต่ทำแต่ทำทำทำไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าผม
ใช่
คือผมเป็นพวกประเภท กระแดะและโรคจิต
<laughs> อะไร
คือเราไม่ใช่ว่าเอ้ยเราทำทำทำนะแต่คือผมนั่งหาข้อมูลแต่ละชิ้นเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรจากมันบ้าง
ว่าอยู่นะ อืมแล้วก็ค่อยๆค่อยๆทำมันไปอย่างนี้
คือผม สวยคือหลักรองแต่สิ่งที่ผมอยากได้คือเฮ้ยถ้าสวยแล้วลำบากสวยแล้วใช้งานไม่ได้สวยแล้วอึดอัดเพราะว่าผมอยู่
อืม
เล่นรถมาตลอด
อ่าใช่
รถที่ขับดีที่สุดคือรถเดิม
อืม
นึกนึกออกไหมเราจะนึก feel ออกไหม
ใช่เพราะว่า Factory เขาคำนวณมาหมดแล้วเนาะ
ใช่สำหรับในโจทย์การใช้งานแต่พอมันเป็นรถ performance เนี่ย มันมันไม่มีแนวคิดอย่างหนึ่งคือใช่รถมันขับดีแต่บางทีมันมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยให้มันเหมาะกับถนนบ้านเราอ่ะมันเลยทำให้ผมต้องปรับอย่างละนิดปรับอย่างละหน่อยก็เลยนั่งอ่ะล้อเออต้องล้อเบาล้อฟอสนะ
อืม
แล้วข้อดีเห็นล้อบางๆเนี่ยอย่างซีรีส์สามสิบเห็นบางๆเนี่ยผมบอกเลยนะ ผมตอนนั้นอ่ะเดือนก่อนผมวิ่งต่างจังหวัดกับสามสามศูนย์ อี คันนั้นผมให้น้องน้องสาวผมใช้ไปแล้วไปเจอขอนไม้
อ๋อคอน
ขอนเดียวกันเลย เขาลูดก่อนผมลูดตาม แต่นึกพี่บอลนึกนึกนึกยาง
ครับ
ล้อเดิมออกใช่ไหม ยางยางเดิมอ่ะมันซี
ยางเดิมมันเท่าไหร่นะ
ซีรีส์สี่ห้า
สามห้าป่ะ
สับ
มันมันขอบยี่สิบเหมือนกันใช่ไหมฮะไอ้ตัวนี้
ไม่สิบสิบเจ็ดสามสามศูนย์ อี ผม
อ๋ออ๋อสามสามศูนย์ E สามสามศูนย์ E ถ้าเป็นเดิมๆมันจะมีสิบเจ็ดกับสิบแปดผมผมจำไม่ได้อะมัน
ซี ขอบ ของผมมาสิบเจ็ดแต่ยางอย่างหนาเลย
อ๋อสิบเจ็ด ใช่
ขอนไม้ขอนเดียวกัน อันนั้นแม็กดุ้งเลย
ไปเลย
แม็กเดิมแต่เนี้ย เห็นมันบางๆเบาๆเงี้ย แม็กไม่เป็นไรเลยผมไปเช็คดุ้งเช็คอะไรมันคือมันมันเบานะแต่มันแข็งล้อฟอสมันแข็งจริงแล้วมันกลายเป็นว่า
อืม
มันใส่ซีรีส์ยางบางได้เนี่ยผมวิ่งบุรีรัมย์ก็พี่พลก็รู้อยู่ถนนมาบุรีรัมย์ถนนคือมันแย่
ใช่ถนนแม่งไอ้ช่วงตรงยาวๆมานางรองเนี่ยโอ้โหผม
ไอ้ วิ่งยังไงก็ไม่ชินหลุมอ่ะไม่ใช่ว่าหลบ
ไม่รู้จะหลบยังไงอ่ะว่างั้นเนี่ย
ต้องเลือกว่าจะลงหลุมไหน
เออคือมันหลบไม่ได้แบบเลือกเลยมึงจะลงอันไหนใช่อย่างนั้นจริงฮะ
อ่าผมบอกเลยว่าคือแต่กลายเป็นว่าแม็กเนี่ยบางคนพูดบ้าบอกซื้อแม็กต่างสั่งตัดมาวิ่งอย่างนี้แต่แม็กเนี่ยมันรูดได้หมด
คือใช้งานได้จริง
ผม คือผมผมตกหลุมชนไม้หน้าสามชนโอ้โหแบบเหยียบมาหมดแล้วอะสันถนนอะไรเออล้อมันไม่ดุ้งเว้ย
นี่ครับนี่เป็นตัวอย่างของการใช้งานจริงครับผมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะโหได้ความรู้ข้อมูลเยอะแยะมากมายจากทางคุณเบนซ์ DBigbike เลยครับก็เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสยังไงเนาะอย่าลืมก็ไปติดตามคุณเบนซ์นะครับเพราะว่าคุณเบนซ์จริงๆก็ขายในส่วนของรถเรียกว่าเป็นมอไซค์อ่ะมอไซค์มือสองอ่ะก็เป็นขายรถแล้วก็เป็นสื่อนำเสนอข้อมูลด้วยข้อมูลแกแน่นมากจริงครับเนี่ยอย่างวันนี้ผมได้อะไรเยอะเลย
อ่า ใช่ครับ แล้ว
ครับก็อย่าลืมไปติดตามแกนะแล้วก็สำหรับผมเองครับนี่ก็ที่ช่อง Pon TripleP ก็ยังไงฝากเพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวภาพรถสวยๆเดี๋ยวผมจะถ่ายเพิ่มให้อีกทีแล้วลงในกระทู้พันทิปจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ทางด้านล่างกันอีกทีหนึ่งครับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณคุณเบนซ์มากเลยที่สละเวลามาให้เราได้รับชมรถสวยๆในครั้งนี้นะครับ
กันครับ เป็นคนแรกที่ได้มาคุยกับผมเรื่องคันนี้เลยนะ
เรื่องรถคันนี้เลยนะโอ้ยินยินดีมากเลย
ปกติผมจะทำคอนเทนต์ลงส่วนตัวของเราแต่ไม่เคยมีคนมานั่งถามกับผมเลยนี่คือบอกครั้งแรกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่อัน อันนี้ อันนี้แบบเราชอบรถยนต์ด้วยเหมือนกันเนาะก็เลยอยากมาคุยกันสักหน่อยแต่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
โอเคงั้น
ยาวไปไหม